อ่ะวันนี้นะครับพามาดูเจ้าเวฟหนึ่งสองห้า ไอคันนี้นะครับนี่ นะครับ อ่านะครับ เป็นรถส่งอาหารนะครับนี่นะครับ อาชีพใหม่นะครับที่กำลังฮอตเลยนะครับช่วงนี้ วันละห้าหกร้อยนะครับสบายนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ อ่ะนะครับมาดูนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนสเตอร์นะครับ อ่าเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับเนื่องจากว่าเวฟหนึ่งสองห้า ไอ กับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่นะครับ วงนะครับสเตอร์นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ จะใหญ่นะครับกว่า วงสเตอร์ตัวเก่านะครับที่เป็นเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ กับเวฟประวานตัวเก่านะครับ อ่านะครับ อ่ะไหนขอดูสเตอร์หลังหน่อยครับ จึ๊บนี่นะครับเอาแกะให้ผมหน่อย ชุด อันนี้สี่สองแปดเดี๋ยวเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้เราใช้สี่สองแปดนะครับเนื่องจากว่าติดรถมามันเป็นสี่สองศูนย์นะครับนี่ เป็นสี่สองศูนย์นะครับแบบบางนะครับนี่นะครับเป็นจุดอ่อนนะครับของ Honda นะครับ มีทั้ง ติดทั้งล้อแม็กนะครับและก็ยางนะครับตัวใหญ่มานะครับแต่มาใช้โซ่นะครับชุดโซ่สเตอร์เป็นสี่สองศูนย์นะครับ อ่าจะเล็กนะครับ ใช้งานหนักๆหน่อยก็จะทนไม่ได้นะครับนี่ตัวนี้เป็นของติดรถนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูไมล์กิโลกันก่อนนะครับเมื่อวานก็เปลี่ยนนะครับชุดหนึ่งนะครับ ห้าหมื่น ห้า ห้าร้อยสี่สิบห้านะครับโอ้คันนี้นะครับ นี่นะครับโอ้ อ่านะครับก็ อันนี้เป็นแท้ติดรถนะครับโอ้ถือว่าคุ้มนะครับนี่ใช้มาห้าหมื่นกว่าโลนะครับ อ่าเป็นรถวิ่งนะครับแต่ไม่ได้บรรทุกของหนักนะครับ วิ่งส่งอาหารนะครับ ตอนนี้นะครับเราสลับมาเปลี่ยนเป็นสี่สองแปดนะครับนี่นะครับนี่ มันก็จะหนากว่ากันนะครับ นี่อันนี้บางนะครับสี่สองศูนย์นี่สี่สองแปดนะครับ อ่าโซ่นะครับเราก็จะใช้แบบ นี่นะครับสี่สองแปดนะครับ นี่นะครับแต่ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ข้อหนานะครับอ่า ใช้เป็นสี่สองแปดธรรมดานะครับที่จริงนะครับจะมีข้อหนากว่านี้นะครับเป็นสี่สองแปดไฮนะครับอ่า พอดีตัวนี้นะครับใส่ เป็นชุดธรรมดาให้ น้องเขานะครับอ่า อ่าเรามาต่อกันนะครับนี่นะครับเสื้อสเตอร์นะครับถ้าเป็นตัวเก่านะครับตรงนี้นะครับจะไม่ ไม่มี ยื่นออกมาแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวเก่าให้ดูนะครับอันนี้เป็นเวฟตัวเก่านะครับนี่นะครับ ใส่นะครับมันก็จะเกยนะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับมันก็จะเกยนะครับแบบนี้นะครับใส่ไม่เข้านะครับอ่านี่เป็นสเตอร์เวฟตัวเก่านะครับเวฟร้อยสิบไอร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ อ่าอันนี้ ตัวใหม่นะครับวงก็จะกว้างนี่นะครับ กว้างกว่ากันเยอะเลยนะครับ ถอดออกเมื่อกี้ อ่าอันนี้ก็ตัวใหม่นะครับที่จะใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บนี่นะครับก็จะพอดีนะครับกับร่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับอ่า แต่ขอแนะนำนะครับถ้าจะเปลี่ยนสเตอร์นะครับ ชุดใหม่นะครับแนะนำให้ใช้ โซ่สเตอร์สี่สองแปดนะครับหรือถ้าจะให้ดีนะครับสี่สองแปด High นะครับตัวหนาเลยนะครับตัวโซ่หนานะครับ โซ่จะหนาตึ๊บเลยนะครับ อ่ะหนากว่า โซ่ตัวนี้นะครับอ่ามันก็จะทนกว่านะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ใส่เรียบร้อยนะครับช่างทีนนะครับ นี่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นชุดโซ่สเตอร์แบบธรรมดานะครับไม่ใช่แท้นะครับ แท้จะมีอีกอย่างนะครับ อ่านะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ ข้างหน้าเรียบร้อยใช่ไหมทีน
คิดว่ายังสาวอยู่ไง แสดงว่ามองผิดนะงั้น
อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาทีนมาทดสอบหน่อยเร็วสักรอบหนึ่ง